เดี๋ยวช่วยกันรับทานอยู่ข้างบนนี่นะครับมีมีสลากด้วย สงสัยจะมีเบอร์หนึ่งจะมีเป็นรถยนต์นะฮะหนึ่งคัน <laughs> ผมพูดเล่นนะเดี๋ยวใครได้ไปแล้ว มาโทษผมไม่ได้แล้วมีอะไรต้องไม่รู้จะพามาแจ้งยังไม่ได้บอกรายการครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานำเงินเสร็จแล้วเดี๋ยว รายการสุดท้ายนะฮะ ครับพระอาจารย์ก็ เออว่าศาลานี้มันใหญ่ไปแล้ว วันข้างหน้าต้องขยับขยายอีกถ้าญาติโยมมาร่วมมาช่วยกันก็ คงจะทำต่อต่อไปเรื่อยนะครับ เมื่อกี้ตอนมากันที่แรกก็โอ้ฟังฟัง ไม่มีคนจะนั่งเต็มไปหมดพื้นที่ว่างตอนนี้ <laughs> ไม่มีที่ที่จะนั่ง คนเต็มนะครับ บรรยากาศ ด้านหน้าของพระไปนี่มองไป สวยมากนะครับ อันนี้เขาเรียกอ่าวอะไรอ่าว แต่คุ้งอะไรเนี่ยพระอาจารย์ ตรงนี้มันไม่ใช่คุ้งกระเบนมันคุ้งอะไรเนี่ยเขาเรียก เออต้องถามคน บ้านนี้ต้องถามคนอัมพวาเขาเรียกคุ้งอะไรอ่าวอะไรเนี่ย คุ้งกระเบนมันอยู่ทางโน้นนะ หาดไอ้ คุ้งกระเบนเนี่ย ทางนี้ก็ เดี๋ยวถามคนรู้จัก เอ๊ะเนี่ยทิศ อันนี้เขาเรียกอ่าวอะไรเนี่ย เนี่ยเขาเรียกอ่าวอะไร
รวมเลยหรือว่าส่งเป็นคนๆไปเนี่ย รวมหรือส่งคนไป รวมก่อนเปล่าหรือว่า
รวมต้องรวมรวมเนี่ยนับยอดมารวมเลยแล้วเดี๋ยวส่ง
ต้องยอมมารวมกันนั้นเลยใช่ไหม
เออเออ เขียนเขียนก็ได้ยอดคนนั่นเท่านี้เท่านี้แล้วก็เออเออแล้วก็เดี๋ยวเอามารวม เออเดี๋ยวเดี๋ยวนับ นับบนแล้วก็เดี๋ยวรวม รวมเป็นยอดใหญ่อีกทีนึง อืม เอาละครับก็เริ่ม เริ่มทยอยจะเสร็จแล้วหยอดมาทีละนิดทีละนิดแล้ว เออก็ตอนนี้ก็อยู่ราวๆเก้าล้านกว่าบาทแล้ว <laughs> นับไปนับมาเดี๋ยวก็ได้ร้อยล้านอ่ะ กลับไปกลับมาเดี๋ยวก็ได้ นะครับ ทางสำนักสงฆ์ ของเรานะครับ ก็ขอขอบพระคุณ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มาร่วมงานกันในวันนี้ ปีหน้าฟ้าใหม่มีโอกาสเราก็มาร่วมกันอีกนะฮะมา ร่วม หาทุนสร้างปฏิสังขรณ์ วัด สำนักสงฆ์อัมพวาของเราต่อไปให้เจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา วันข้างหน้าอย่างพวกผมหรือบางท่านอาจจะรุ่นๆผมอาจจะไม่ได้อยู่ดูกันแล้ว ก็ต้องฝากเป็น วัตถุถาวรให้ไว้ในศาสนาให้แก่คนรุ่นหลังเขาดูแลกันต่อไป สร้างเป็น ให้เป็น มีแต่ความทรงจำดีๆที่เราได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในชีวิตการงาน หน้าที่ของครอบครัว นะใครมีสวนผลไม้ก็ขอให้ซื้อขายง่ายลูกดกต้องตามฤดูกาล นะมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดสน ชีวิตของ พวกเราชาวภาคตะวันออกทุกคนก็เกิดมาใน ประเทศที่สมบูรณ์สัปปายะ อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างโดยเฉพาะคนจันทบุรีนี่ไม่ใช่คนจนนะคนจันทบุรีนี่ มีทั้งพลอยมีทั้งอาหารทะเล นะมี ทุกอย่างที่เขามีกันในประเทศไทยเนี่ยเมืองจันทร์เนี่ยมีแทบทุกอย่าง มีเหมืองทองคนจันทร์ยังไม่เอา เอาแต่เหมืองเพชรเหมืองพลอย ทองไม่เอาอย่างเดียว <laughs> ครับเมื่อไม่เร็วๆนี้ก็ไปเดินขบวนไม่เอาเหมืองทองเออทำไมเขาชอบทองกันทำไมคนจันทร์ไม่ชอบทอง <laughs> เอาเขาเอาทองจะมาทำทองให้ไม่เอากันนะครับ ผลไม้ก็เมืองจันทร์ก็ ดังอยู่เป็นยุคยุค เฟื่องเป็นยุคยุค อันไหนถูก ก็ตัด อันไหนแพงก็ปลูกอย่างเช่นตอนนี้มังคุด เมื่อปีที่แล้ว มังคุดถูก มังคุดเงาะลองกองโค่นกันเป็นแถวปลูกทุเรียนทุเรียนแพงปลูกก็เรียกว่าคนจันทร์เนี่ยอันไหนถูกก็ตัดอันไหนแพงก็ปลูก นะครับ ผมอยู่สวนไกลๆสวนผมก็มีคน เป็นครูบาอาจารย์มา ออกจากราชการก็มาซื้อที่อยู่แล้วก็มาทำสวน มาทำสวนอยู่เขาบอกว่าคนจันทร์นี่โอ้ยปลูกของไว้ตั้งยี่สิบกว่าปีทำไมโค่นออกหมดเนี่ยมังคุดมังคุดลองกอง ทางใต้เขาไม่มีตัดออกเขาบอกก็ทำกัน เมืองจันทร์เนี่ยอันไหนถูกตัดแล้ว ปลูกใหม่ใช้ระยะเวลาเดี๋ยวนี้ปลูกทุเรียนก็เร็ว สี่ปีสามปีครึ่งก็มีลูกก็ เดี๋ยวนี้มีลูกก็ สมัยก่อนต้องให้ได้ หกเจ็ดปีเจ็ดแปดปีแล้วว่าใช้เวลานานเดี๋ยวนี้เร็ว นะครับ คนยางยางแพงปลูกยางเลยหาพันธุ์ปลูกไม่ได้ พอยางถูกปลูกก็แล้วยางถูกโค่นกัน ปลูกทุเรียน ทุเรียนจะจะมีราคาอีกสักกี่ปีไม่รู้ก็ขอให้ทุเรียนมันราคาดีๆอะไรดีเราจะได้ มีเงิน
มี
จับจ่ายใช้สอย
มีคณะกรรมการคอยคอยรวบรวมไหม
ตั้ง
ต้องมีคณะกรรมการเออต้องมีคณะกรรมการที่คอยรวบรวม
อ่ะแล้วครับ
แต่ละแต่ละเจ้าภาพ อ่าแล้วก็มารวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จะได้รู้จำนวนเท่าไหร่ ต้องเขียนว่าคณะเจ้าภาพนั้นเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็มารวมกัน อ่าถ้างั้นเราก็ไม่ ไม่รู้ง่าย ต้องมีกรรมการกลาง คอยคอยดูว่าเจ้าภาพ แต่ละเจ้าภาพ ได้เท่าไหร่แล้วก็จะรวมกันต้นอันหนึ่งอันเดียวกันคือเป็นต้นไม้อันเดียวกัน ที่สวยงาม แล้วเราก็จะแตกกิ่งก้านสาขา เหมือนร่มโพล่มไทร ร่มเย็น ทุกส่วนต่างเป็น มารวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ในมาการได้ บำรุงพระพุทธศาสนา นะฮะพวกเราต่างคนต่างมาหลายที่หลายทาง ศาลาหลังใหญ่เลยกลายเป็นศาลาหลังเล็กไปแล้ว ต้องขยายใหม่แล้ว ผู้คนก็จะเพิ่มไปทุกปีทุกปี ศรัทธาญาติโยมก็จะเพิ่มมาทุกปีทุกปี ปัจจัยที่ได้ก็จะได้ขยายสถานที่ สถานที่จอดรถสถานที่ พักอาศัยของ พระสมณะ ใครที่ใครที่เป็นช่างตัดเย็บก็ไปตัดเลย ไปตัดเลยถือว่ากิจกรรมต่างๆ เหลือแต่ให้พร กิจกรรมต่างๆก็จะได้ เราจะได้ให้พร ขอ นี่กรรมการคอยดู แล้วก็คอยรวบรวมปัจจัยมาไว้ด้วย ไม่ใช่มีแต่ตัวเลข แต่ปัจจัยไม่มีก็ไม่ได้ เดี๋ยวเวลานั้นเอ้าตัวเลขเยอะแยะแต่ตัวเงินไปไหนหายไปไหนหมดไม่ว่าไอ้ไหวได้ อ่าต้องดูตัว ให้มันคล้องจองกัน อ่าให้มันคล้องจอง โอ้ยเห็นไหม คนบุญมารวมกัน มีแต่คนใจดี มองเห็นน้ำก็เย็นฉ่ำ มีแต่บุญกันหลายที่หลายทาง สุขโขปุญญสะอุจโย การสะสมนำความสุขมาให้นะ การสะสมที่ไหนมีบุญที่นั้นต้องมีที่เป็นที่ร่มเย็น เป็นที่ร่มเย็น เป็นที่พึ่งของเทพเทวดา เป็นที่พึ่งของคนดี เป็นที่อยู่ของคนดี เป็นที่พักของสมณะ ที่ได้ท่านได้มาบำเพ็ญ ที่พักสมณะได้บำเพ็ญจิตตภาวนา อ่า อ่า โอ้ยังโดนอยู่เด้อนี่ <laughs> ของส่ง เออนั่นรวมโดนอยู่เด้อนี่ ธรรมดาปีแรกเนาะนี่โอ้ กฐินครั้งแรกของสำนักสงฆ์นี่เด้อ สำนักสงฆ์ อัมพวา สำนักสงฆ์อัมพวาทีแรกเรานึกว่า อัมพวาไหนนึกว่าไปอัมพวาที่โน่นสมุทรสงครามโน่น <laughs> อัมพวาสมุทรสงคราม ตลอดระยะเวลา ปีพวกเราได้ทำมาหากิน ได้ทำการทำงานหมกมุ่นในเรื่องการเรื่องงาน เมื่อหน้า เทศกาลออกพรรษา เราก็ได้มารวมกันสร้างบารมีสร้างบุญ เขาเรียกว่าการทาน การทานเป็นสังฆทานอันยิ่งใหญ่ที่พระพุทธองค์ท่านสรรเสริญ ว่าได้บุญมากได้บุญเยอะ เป็นกาลทาน มีอานิสงส์มากเป็นว่า ทุกคนต่าง ทำหน้าที่ ของตัวเองทำมาหาอยู่หากิน ตามสภาวะสถานะของ พอถึงเวลาเทศกาลงานกฐิน เราก็มาร่วมกัน มาร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมี สร้างคุณงามความดี เอานับเลยนับเลยจะได้นับรวมกันแล้วก็เขียนจำนวนของว่าคณะไหนคณะไหน จะได้รู้ว่ากฐินปีนี้สำนักสงฆ์ของเรา จะได้บำรุบำรุงสำนักสงฆ์ เพื่อได้ขยายสถานที่ สลาย ขยายกุฏิให้มีที่พักพระเจ้าพระสงฆ์ให้เพิ่มขึ้นอีก อืม อ่า มันให้ท่านได้ มีที่อยู่บำเพ็ญจิตตภาวนา อืม อ่า พวก พ่อค้าแม่ขาย อ่า พวก จะได้มีที่ ให้ทาน มีที่รักษาศีลมีที่บำเพ็ญจิตตภาวนา มีเป็นสถานที่สะสมบุญ อ่าเป็นสถานที่สมบูรณ์ ไม่เป็นไรหรอกเอออ่าต้องให้ อ่าอ่า โอ้ผมกลัว พระเจ้าไม่ สงฆ์ไม่ได้ถวายฉันพระฉันน้ำ